สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ สามสิบ เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ครับก็มาดูผลวันที่ สามสิบ กันก่อนเนาะนะครับ วันที่ สามสิบ เดือนสิบ นะครับนิเคอิเช้า VIP ผลออก ศูนย์เก้าหนึ่งแปดศูนย์ ครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดศูนย์ ครับใครนำเก้าไปวิ่งไปรูดก็เข้านะครับใครนำแปดไปวิ่งไปรูดก็เข้านะครับ ส่วนตัวเจาะก็เก้าหนึ่ง นะครับถ้าจับวินก็แปดเก้า หนึ่งเจ็ดสี่นะครับแปดเก้าหนึ่งเจ็ดสี่ ตัวที่เน้นให้ไม่มาเนาะนะครับชุดนี้ไม่มามาชุดนี้นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ก็เข้าตรงๆนะครับเก้าหนึ่ง กับต่อที่ นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ผลออก สองหนึ่งหกเก้าสอง สองหนึ่งหก เก้าสองนะครับ จับให้เจ็ดกับแปดไม่มามาหกกับเก้า นะครับลบ เจ็ดบวกแปดมาหกมาเก้านะครับ ตัวประกบก็เข้านะครับเลขสอง ก็มันเข้าเก้าสองชุดนี้นะครับ แต่เลขเด่นผมหลุดนะครับ จับไปแปดสองมาเก้าสองเนาะนะครับก็หนีไปแต้มหนึ่งนะครับ ส่วนเลขหนึ่งก็เข้านะครับหนึ่ง ตัวประกบมาทั้งสองตัวเลยทั้งหนึ่งทั้งสองเลยนะครับหนึ่งไปอยู่หลักสิบนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ สามสิบเอ็ดเนาะใครได้ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ด้วยเนาะสำหรับนิเคอิเช้า ส่วนรอบบ่ายก็ หลุดไปนะครับ จะก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับสามสิบเอ็ดเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ครับแนวทางผมก็พูดไปแล้วนะว่าต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูนิเคอิเช้า VIP นะครับวันที่สามสิบเอ็ดเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่เจ็ดกับแปด เน้นในที่เลขแปดนะครับ ใครชอบเลขเจ็ดจับที่เลขเจ็ดนะครับส่วนตัวประกบ ศูนย์หกสาม นะครับวันนี้เน้นที่เลขแปดใครชอบเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสามนะครับวันนี้ผมจับให้ที่เลขแปดเนาะ <coughs> ตัวที่เน้นให้ก็คือแปดหกนะครับ ส่วนสามตัวก็สามแปดหก ท่านสามารถสลับตำแหน่งได้เนาะจะเป็นแปดหก หกแปดก็ได้นะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับ เลขเด่นวันนี้นะครับได้สามกับสี่ ผมเน้นที่เลขสามนะครับใครชอบเลขสี่จับที่เลขสี่เนาะจะเป็น สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ ส่วนเลขสามจับไปแล้วนะครับสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามตัวก็ ห้าสามแปด นะครับห้าสามแปดตัวที่เน้นให้ก็คือสามแปด ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ดเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ